ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรหมู่ห้า บ้านท่าค้อ ตำบลโพธิ์ศรี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพื้นที่ตั้งอยู่หมู่ห้านะครับ มี รายนามดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง นางกองแพงหาแก้ว สอง นางสาวกัญญารัตน์เงาบัว สาม นางกีสุวรรณภา สี่ นางคำจันทร์ใจเที่ยง ห้า นางคำไมปนัดตัง หก นางจำปาวันมณีวัน เจ็ด นายจิตติชัยหาแก้ว แปด นายชนาวิทย์มันตะคุ เก้า นางสอนกินปื้มจันทร์ สิบ นายณัชวงศ์ทรสุวรรณภา สิบเอ็ด นางต้องตาประภาโพงาม สิบสอง นายทัศพรสุขผล สิบสาม นางทองดีชมบูรณ์ สิบสี่ นางสาวทัศวรรณคณานาม สิบห้า นางทัศนาทรงเสริม สิบหก นางนภัสกรสุขดี สิบเจ็ด นางสาวณัฐธิยาใบศรี สิบแปด นางสาวณัฐวดีหาแก้ว สิบเก้า นางสาวนยมลาภยิ่ง ยี่สิบ นายบุญจันทร์สำเภา ยี่สิบเอ็ด นายบุญเรื่องภูลสวัสดิ์ ยี่สิบสอง นาง บุษกรพิมพล ยี่สิบสาม นางสาวประภัสสรชัยโกฏ ยี่สิบสี่ นางประไพสอยคำ ยี่สิบห้า นางผิวพรขวัญยืน ยี่สิบหก นายพรบุญร่อง ยี่สิบเจ็ด นางสาวพรไพลินจงหมื่นไว้ ยี่สิบแปด นายพัฒนาสำเภา ยี่สิบเก้า นางพิกุลจิตสายเสนา สามสิบ นางสาวพิมพรทองสาว สามสิบเอ็ด นางสาวพิมวิไลพิรมนิน สามสิบสอง นางพิสมัยธนยศสิริกุล สามสิบสาม นางภูนสิริเงาพรหมมินทร์ สามสิบสี่ นายมนตรีจัตุรัส สามสิบห้า นางมาริวันเหลื่อมทองหลาง สามสิบหก นางสาวยุพาพันธ์เสนคำ สามสิบเจ็ด นางสาวรสริน กองเพชร สามสิบแปด นางรำพันธ์ลวดทอง สามสิบเก้า นางรำไพพุทธกุล สี่สิบ นางวันนาร่องสำลี สี่สิบเอ็ด นางวันนาสำเภา สี่สิบสอง นางวิไลวรรณ ภาสถิติ สี่สิบสาม นายสมยศ กองเพชร สี่สิบห้า นางสมรัก คณานาม สี่สิบหก นายสมัคร สุขผล สี่สิบเจ็ด นางสาวสุภัตรา จันดำ สี่สิบแปด นายสุพิษ ชัยโกฏ สี่สิบเก้า นางสาวหนูปิน บุญชื่น ห้าสิบ นายอดุลพินโยสุข ห้าสิบเอ็ด นางอนงค์ มันตะคุ ห้าสิบสอง นายอัมพร นายอัมมอน ทองสาว ขออภัยครับ ห้าสิบสาม นายอุทิศ ทองสาว ห้าสิบสี่ นางอุไรวรรณ มุพิลา ห้าสิบห้า นายออด พุทธแก่นวงศ์ ห้าสิบหก นางเตรียมจิต ขำตา ห้าสิบเจ็ด นายเนียมใจบุญ ห้าสิบแปด นายแพ้วจงมืนไว้ ห้าสิบเก้า นายไพบูลย์ นายไพฑูรย์ ชมบูรณ์ครับ ขออภัยครับ หกสิบ นายไวยกูล เหลื่อมทองหลางครับ ถ้าอ่านตกอ่านผิดพลาดปานใดก็ขออภัยด้วยครับเด้อเรียนมาหน่อยครับ เรียนจบป สี่ นะครับ ครับถ้ามีอันใดก็มืออื่นนะครับเด้อมาเริ่มมาเซ็น เซ็นเบิดทุกคนแล้วก็จะได้ส่งอำเภอเพิ่นครับ ครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ